เมนูซูชิทั้งหมดในร้านมีประมาณ สี่สิบ บวกบวกทั้งร้านชิ้นละ สิบ บาท ครั้งแรกที่ออกจากโรงแรมมาคือมาทำซูชิย่างไฟโดยตรงเลย สิ่งที่ผมคิดขึ้นมาใหม่คือเอาซอสหลายๆอย่างมา top มา burn ไฟทีหนึ่งเพื่อให้มันมีรสชาติให้มีกลิ่นความละมุนขึ้นมา ใช้เตาอบเรียกรสชาติเรียกกลิ่นการย่าง ของต้องสดคุณภาพต้องโอเค ความสะอาดต้องเป็นหนึ่งเราทำของกินมันพลาดไม่ได้ ผมเชฟตั้มเจ้าของร้านเหินฟ้าซูชิย่างไฟ by เชฟตั้มลูกชิ้น สิบ บาทเชิญเลือกได้เลยครับผม ตอนแรกผมก็เป็นเชฟตามร้านอาหารและก็โรงแรมซูชิเบิร์นไฟต้นตำรับเขามีไหมมีจะ burn เปล่าๆโดยไม่ต้อง top ซอสสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาใหม่คือเอาซอสหลายๆอย่างมา top มา burn ไฟทีหนึ่งเพื่อให้มันมีรสชาติให้มีกลิ่นความละมุนขึ้นมาโดยการที่ว่าผมลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆจนมันเป็นสมบูรณ์แบบขนาดนี้ เมนูซูชิทั้งหมดในร้านตอนนี้มีประมาณ สี่สิบ บวกบวกวัตถุดิบมีประมาณ สิบห้า ตัว แต่แตกแต่ละตัวได้เป็นหลายซอส ตอนนี้หลักๆประมาณ ห้า ก็มีมิโซะ spicy เทริยากิ ซอสหม่าล่า แล้วก็มีซอสพริกเผา อันนี้คือ base หลักนะ ครั้งแรกที่ออกจากโรงแรมมาคือมาทำซูชิย่างไฟโดยตรงเลย แล้วก็ทำราคาให้มันต่ำลง ทั้งร้านซูชิชิ้นละ สิบ บาท ผมอยากให้ลูกค้าได้ทานในสิ่งที่มันเกิน สิบ บาท คุณได้กินอะไรที่มันเหนือกว่า มาตรฐานระดับเชฟคือของต้องสดคุณภาพต้องโอเค ความสะอาดต้องเป็นหนึ่งเราทำของกินมันพลาดไม่ได้ เราอยากให้ลูกค้าได้มาแล้วกลับไปกับรอยยิ้ม ส่วนใหญ่วัตถุดิบเป็นคนไปคัดมาเองหามาเอง ผมจะเน้นว่าขอให้มีคุณภาพเป็นมาตรฐานที่เราใช้หลักๆเลยผมซื้อที่แม็คโคร แต่ก่อนเดินเลือกเองแต่ทุกวันนี้ทุกอย่างมันโอเคหมดแล้วหลายอย่างเบคอนที่ผมซื้อจะเป็นของเอโร่ที่แม็คโคร มันก็ไม่เยอะส่วนเนื้อแดงเยอะคือมันต้องพอดี เนื้อต้องสวยความเค็มมันอ่อนเขาจะ smoke มาให้เราเรียบร้อยแล้วในการ cooking มันก็จะเร็วขึ้น ผมดึงรสชาติจากตรงนั้นนะเอามาทำซูชิบวกกับซอสที่ร้านมันก็โอเค ถ้าเบคอนต้องของเอโร่ การย่างเบคอนมันก็จะมีตัวเชื่อมก็คือมายองเนสใช้แทนน้ำมันช่วยในการทำให้มันมีกลิ่นของเขา นี่คือซอสมิโซะของทางร้านถ้าชอบฉ่ำๆก็ใส่ไปเลย ที่นี่จะมีเตาอบ เราจะใช้เตาอบในการอบคือเรียกรสชาติเรียกกลิ่นการย่าง เราจะทำให้ซอสมันกลืนเข้าไปในตัววัตถุดิบซอสทุกอย่างมันค่อยละมุนในการสุกในการ cooking ของมันใช้ไฟแรงไปเลยในการย่าง ต้องย่างกรอบๆไล่ด้านข้างมันจะเริ่มมีกลิ่น มันไม่ไหม้เพราะซอสเราคุมไว้หมดแล้ว ร้านเหินฟ้าอินดี้ซูชิย่างไฟ by เชฟตั้มตั้งอยู่ตลาดนัดหน้าหมู่บ้านเศรษฐกิจเปิดเที่ยงของหมดก็ประมาณหกโมงเพจชื่อร้านเหินฟ้าอินดี้มีอะไรก็จะอัปเดตหน้าเพจตลอด